ทุกคน วันนี้จะมาซุปเห็ดตะไคร้เด้อจ้า ที่เพ็ญเก็บมาไว้แล้วก็ใส่ฟรีซไว้เด้อจ้า จี่หอมหอม โอ้ย หอมคักเลยจ้ะ ก็เลยจะมาซุปกินจ้า มื้อนี้ก็จะกินทั้งส้มตำ แล้วก็จะกินซุปเห็ดตะไคร้ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไว้แล้วล่ะจ้า นี่ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไว้แล้ว เฮาก็มาตำแจ่วซุปเห็ดตะไคร้เลยล่ะจ้า ก็จะตัดมุนๆ ไว้ล่ะจ้า ค่อยตำง่ายจ้า มีฮอดโคกหินพุ้นเด้จ้านี่ ใช้โคกหินตำนี่ล่ะจ้า เอ้า ก็จะตำไปก่อนนะจ้า รอกินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง โขลกแหลกๆ แล้วเฮาก็มาใส่ชูรสเลยจ้า นี่ แล้วแต่เราชอบนะคะ ใส่เยอะก็นัวเยอะ ใส่มากก็นัว ยังล่ะจ้า ใส่หน่อยก็นัวหน่อยติ <laughs> เรียกบ่ถูก ใส่เยอะก็นัวหลาย ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ นี่เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะไปตำส้มตำมะละกอละจ้า วันนี้ อาหารแซ่บๆ อาหารบ้านนอกบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้า เสร็จแล้วก็สิมาตำบักหุ่งเด้อจ้า ตำมะละกอจ้ะ จ้า นี่ โขลกๆ พริกไป โขลกพริกไปนะคะ อยากกินเผ็ดค่ะวันนี้ กินเผ็ดขึ้นสวนจ้ะ จะได้มีแรงทำสวนนะจ้ะ จะไปเตรียมแปลงปลูกผักแบบใหม่ละจ้ะ ที่นี่เพราะว่าใกล้จะหนาวแล้วก็จะเอาผักญี่ปุ่นมาปลูกจ้ะ ที่นี่ผักไทยก็จะปลูกยากแล้วละจ้ะ ปลูกได้แต่ผักชีเนาะจ้ะ ผักชีกับผักชีลาวจ้ะ นี่ตำส้มตำจ้า ปรุงลงไปเลยค่ะ มีอะไรก็ใส่ไปจ้ะ ใส่กะปิแล้วก็ใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ผงนัวจ้ะ แล้วแต่เฮามักนะจ้ะ โอ้ คือลงหลายแล้วเป็นตานัวคักเถอะล่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ โอ้ย ข่อยก็ลืมเปิดน้ำปลาร้าไว้เด้อที่นี่ โอ้ย บ่ได้ตั้งกล้อง มือหนึ่งจับโทรศัพท์เด้อจ้ะ นี่ใส่หลายก็นัวหลายล่ะจ้ะ แต่เพ็ญจะบ่ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะ มะนาวบีบลงไปเลย ชอบเปรี้ยวๆ จ้ะ เปรี้ยวๆ เนาะจ้ะ เปลือกมะนาว บ่มีมะนาวคือเขียวคือบ้านเฮาเนาะจ้ะ มะนาวแป้นจะแซ่บคักเนาะจ้ะ ไม่มีนะคะ เราก็ใส่ตามที่เรามีนะคะ ยั่วๆ ข่อยขอยั่วต่อก่อนเด้อจ้า ยั่วๆ ค่ะ ทีนี้ปรุงเสร็จแล้วเราก็ยั่วๆๆ เลยจ้ะ ใส่มะละกอจ้ะ ทีนี้ โอ้ย แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ซุปเห็ดตะไคร้แล้วก็ นี่ซุปเห็ดตะไคร้เฮาแดงใจว่าอยากกินเผ็ดค่ะ นี่กับส้มตำเฮาคือเก่าล่ะจ้ะ แซ่บ แถมนึ่งข้าวเหนียวไว้เรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะ นี่มื้อนี้มีข้าวเหนียวนำจ้ะ ว้าว เป็นตาแซ่บคักแต่ที่นี่จ้ะ ยั่วๆ เลยล่ะจ้ะ นี่ นี่บ่ต้องกินยากค่ะ ระดับฝีมือเด้ <laughs> แล้วก็ใส่มะเขือลงไปนำเด้อจ้ะ ว่าจะลวกผักบุ้งใส่ก็บ่ลวกค่ะ วันนี้มีข้าวเหนียวก็เลยบ่ใส่ผักบุ้งจ้ะ โอเค พู้นล่ะจ้ะ เป็นตาแซ่บคักบ่จ้ะ ว้า ซิมก่อน ซิมก่อน แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ ผักก็มีแค่นี้ล่ะจ้ะ มื้อนี้เนาะ ส้มตำกับแจ่วเห็ดตะไคร้เนาะจ้ะ วันนี้จะใช้มือเด้อจ้ะ ขออนุญาตเด้อจ้ะ มะเขือเราเนาะ หิวข้าว ฟ้าวอีกคือเก่าจ้า หิวคัก <laughs> ว่าจะกินข้าวเช้าก็เป็นข้าวเที่ยงอีกแล้วล่ะจ้า สับสนอีกแล้วล่ะจ้า ซุปเห็ด ซุปเห็ด เห็ดตะไคร้จ้า เห็ดตะไคร้ ว่าจะได้กินข้าวเช้าก็เป็นข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงก็กลายเป็นจะข้าวแลงสิล่ะจ้า คาถ่ายแต่คลิปจ้า <laughs> เป็นคือกันบ่จ้า นี่ซุปเห็ดตะไคร้แซ่บๆ อู้ย ใส่พริกหลายๆ จ้า แซ่บคัก แต่ว่าซุปเห็ดตะไคร้จะเข้ากับผักแพวบ่ บ่รู้เลยจ้ะ คันเฮาว่าเข้าก็จะเข้า <laughs> ต้องกินกับลาบกับก้อยนะจ้า ผักแพว แต่ว่ามีผักแค่นี้แหละจ้า เพราะว่ายังไม่ขึ้นสวนเนาะ ยังไม่ได้ขึ้นสวนเลยมีแค่นี้จ้ะ ซุปเห็ดตะไคร้แซ่บคัก ใส่สองมือแล้วหลง ข้าวติดมือจ้ะ ข้าวติดมือ อร่อยมากจ้ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เฮาก็กินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละจ้า กินแบบบ้านๆ รีบๆ รีบๆ ค่ะ เดี๋ยวมือข่อยจนสั่นนะ <laughs> หิวข้าวจนสั่นจ้ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ แต่ก็ต้องขึ้นสวน จะฟ้าวไปขุดมันจ้ะ เพราะว่าเห็นอากาศเขาว่า ตอนเย็นฝนจะตก ย้านมันเน่าอีกจ้า มื้อนั้นหัวนั้นเน่าก็กินแทบจะบ่ได้เหลือได้กิน ปาดออกก็ได้กินน้อยเดียวจั่งซี้ล่ะจ้า แซ่บคัก แซ่บๆ พี่น้อง ข้าวติดมือ เก็บใบชะพลูมา เสียดาย เดี๋ยวเขาก็จะหนาวแล้วจ้า ลองมากินกับอันแจ่วเห็ดตะไคร้ เข้าบ่เข้าบ่รู้ค่ะ เป็นผักก็ดีเบิดละจ้า หอม ต้องเอาไปอ่อม แต่ว่ามีแค่สองใบเลย <laughs> เนี่ยมากิน กินกับหยังก็กินไปค่ะ บ่พอได้อ่อมจ้ะ จะหนาวแล้วผักก็เลยบ่งามจ้ะ ข้าวนึ่งหม้อเลยสิปั้นบ่ค่อยได้จ้ะ บ่คือข้าวที่เฮานึ่งอันหวดบ้านเฮาเด้อจ้ะ จะบ่คือกันเนาะ จะติดมือ เห็นบ่ ติดมือไปหมดเลยจ้ะ โอ้ย ข่อยคือแซ่บเห็ดตะไคร้แท้ ปีหน้าข่อยจะเก็บแช่ฟรีซไว้หลายๆ โอ้ย ข่อยขอกินต่อก่อนจ้ะ เราจะง่าไปแล้วก็ขอบคุณการรับชมนะคะ ขอกินข้าวต่อก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs> แซ่บหลาย